พาราไว้ คือหัวใจของคนตัดยาง ยางออกเปอร์เซ็นต์ดีกำไรงาม เชื้อราหายจะแทนปุ๋ยลดต้นทุน
เพราะว่าเราไม่ได้ใส่ปุ๋ย หลังจากเปิดกรีดมาแล้วไม่ได้ใส่ปุ๋ยสิ่งที่ตามมาคืออะไรยางต้นโทรม ใบยาง เบาบางบางมาก แล้วก็เปลือกยางเริ่มแห้งเปลือกยางเริ่มแข็ง เปอร์เซ็นต์น้ำยางไม่มี หรือว่าถ้าทำขี้ทำทำขี้ยาง มันก็จะเห็นน้ำเลี้ยงที่อยู่ในถ้วยถ้วยรับน้ำยางหรือในโป๊ะเนี่ย มันมากขี้ยางมันได้น้อยนั่นคือน้ำเลี้ยงมันเยอะเปอร์เซ็นต์น้ำยางมันน้อย ถึง Hnum thongdang ก็เลยมาเจอพาราไว้ไง พาราไว้หลายคนบอกว่ายาเร่งแต่ Hnum thongdang ก็บอกว่าอาจจะเป็นยาเร่งอะไรแต่เร่งให้เรารวยขึ้น ทำไมที่บอกว่ารวยขึ้นเพราะว่าไอ้พาราไว้เนี่ยมันเป็นฮอร์โมนฮอร์โมน ฮอร์โมนที่เข้าไปทดแทนน้ำยางน้ำยางที่เรากรีดแต่ละวัน มันเข้าไปทดแทน ไอ้น้ำยางที่ออกมาแต่ละวัน ทำให้ ไอ้เปลือก เปลือกยางท่อน้ำเลี้ยงผนังซีลผนังซีลนั่นน่ะ มันหนาขึ้น ทำให้กรีดบาด น้อย ทำให้ไม่กรีดบาด เพราะว่าผนังซีลท่อน้ำเลี้ยงน่ะมันหนาเพราะว่ามันหนามันก็เลยไม่กรีดบาด ไม่กรีดเข้าแก่น มันก็คือลดไปได้ระดับหนึ่งแต่สำหรับที่ว่าต้นยางโทรมต้นยางที่ว่าขาดปุ๋ยถูกยาเร่งพวกนี้แม้จะแม้กระทั่งว่าเรากรีดสวย สวยพอผ่านไปสองอาทิตย์มาดูโอ้ยมันบาดมัน มันทะลุถึงเนื้อไม้ เพราะสาเหตุคือมันโทรม ต้นมันโทรมมันก็เลยแห้งพอมันแห้งถึงไอ้รอยที่มันบางๆเนี่ยมันปริ นั่นแหละคือสาเหตุ เพราะว่า Hnum thongdang เจอมากับตัวเองอะนะเจอมากับตัวเองที่ว่าไอ้ยางหน้าเรียกกันว่าทำไม ทำไมที่ว่า มันเป็นตุ่มเป็นตาหน้าเวลากรีดนี่กรีดสวยไม่หันไม่หันพูดกับคนอื่นเลยนะ ว่าเรากรีดสวยความจริงเรากรีดสวยแต่หน้ามันแตกหมดเลยเพราะว่าต้นยางมันโทรมมันขาดธาตุอาหารเราจะกรีดเอาน้ำยางอย่างเดียวนี่ถึงทีนี้เพราะว่าเนี่ย ปุ๋ยทางดินไม่ได้ใส่ทีนี้เราก็มาใส่ทางลำต้นก็คือ Hnum thongdang เจอพาราไว้เนี่ยพาราไว้ก็เป็นฮอร์โมนที่เข้าไปทดแทนน้ำยาง เพราะว่าทดแทนน้ำยางแล้ว ยางก็ออกดี เปอร์เซ็นต์ก็ดี ส่วนการทาหนึ่งครั้งก็อยู่ได้สามสิบวัน สามสิบวันถ้าว่าเกินจากนั้น สมมุติว่าสมมุติว่ายางเรายางเราออกอยู่ ตีเป็นน้ำยางนะน้ำยางสดก็คือหกสิบกิโล พอทาพาราไวท์ ยางมันสมบูรณ์ขึ้น เมื่อยางมันสมบูรณ์ขึ้น ทีนี้ อ่ามัน จากหกสิบก็บางทีขึ้นมาเจ็ดสิบ แปดสิบ เก้าสิบถึงบางทีหนึ่งร้อย เพราะว่าหนึ่งร้อยในระยะหนึ่งเดือนน่ะมันอาจจะขึ้นไป ได้ถึงหนึ่งร้อยกิโล เพราะว่าหลังจากสามสิบวันธาตุอาหารที่เราทาไปหนึ่งหน้าแปลงในหนึ่งครั้งเนี่ย มันก็จะเริ่มหมดไปเพราะมันออกมากับน้ำยาง พอมันออกมากับน้ำยางทีนี้มันก็เริ่มลดลงไปอีกเหลือเก้าสิบเหลือแปดสิบเหลือเจ็ดสิบเหลือหกสิบ มันก็กลับไปอยู่ที่เดิม ถ้าเราไม่ใช้มันก็ไปอยู่หกสิบไปอยู่ห้าสิบไปอยู่ประมาณนั้น อ่าแล้วก็เพราะว่าเราไปใช้ต่อเนื่องเดือนถัดไป มันก็จะอยู่ที่เสมอกันถึงถ้าว่าเราใช้โดยไม่ขาดเลยนะสามสิบวันสามสิบวันสามสิบวันครั้ง มันก็จะอยู่ที่สมมติว่าขึ้นไปแปดสิบหรือเก้าสิบมันก็จะไปอยู่เก้าสิบ เก้าสิบ เก้าสิบเสมอกัน เปอร์เซ็นต์น้ำยางมันก็เสมอกันสมมติว่าได้สามสิบแปดก็สามสิบแปด สามสิบแปด สามสิบแปดหรือบางทีลงมาสามสิบเจ็ดหรือบางทีก็ขึ้นไปสี่สิบ แต่ตรงนี้ อ่าเห็นไหมใบเสร็จใบเสร็จน้ำยาง ที่ Hnum thongdang ให้ดูรอบที่แล้วที่ สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ของ Hnum thongdang เมื่อก่อนเมื่อก่อน Hnum thongdang ขายน้ำยางอยู่ที่ประมาณ สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ บางทีก็ลงไปถึงสามสิบสอง Hnum thongdang ตกใจนะ ตกใจว่าทำไมเปอร์เซ็นต์มันถึงได้ลด ก็เลย ไปหาร้านอื่นที่ไม่รู้จักว่า Hnum thongdang คือเคยยางกี่ไร่ ไปขายลองเปลี่ยนร้านไปขายเขาก็เลยเอาเอาน้ำยางไปทำเปอร์เซ็นต์ เปอร์เซ็นต์ก็เลยขึ้นเพราะสาเหตุว่า คนซื้อน้ำยางส่วนใหญ่ ส่วนใหญ่และก็เป็นบางส่วนนะนะเป็นบางส่วนไม่ใช่ทุกคน พอรู้ว่าเราทาอะไรกับต้นยาง ยางมันออกพอยางออก ได้โอกาสและได้โอกาสและที่จะทำให้เปอร์เซ็นต์มันลด เพราะว่าเปอร์เซ็นต์มันลด ก็คือเขาจะได้กำไร จาก สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ของ Hnum thongdang ตอนนี้ เขาเคยซื้ออยู่ที่ สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ ดูว่าเขากินไปกี่เปอร์เซ็นต์ เยอะมาก ถึงทีนี้นี่แหละมันขึ้นอยู่ตรงเนี้ย เพราะว่า ไอ้เปอร์เซ็นต์เปอร์เซ็นต์ เปอร์เซ็นต์ส่วนใหญ่เนี่ย เราทำอยู่ที่ปกติเขาจะคิดอยู่ที่ร้อยเปอร์เซ็นต์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ถ้าทำเป็น เปอร์เซ็นต์น้ำยางก็คือสิบกรัม สิบกรัมในทศนิยม ร้อยนะ ก็คือสิบกรัม แต่ส่วนใหญ่จะทำอยู่ที่ แปดจุดห้า กรัม เราได้เพียงแค่ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของน้ำยางทั้งหมดเนี่ย แต่ร้านที่ว่า ซื่อสัตย์จริงๆหรือว่า เขาเรียกว่ากินกันพอประมาณนะนะเขาจะทำอยู่ที่เก้า เก้า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็เหมือนกับ Hnum thongdang ที่เขาทำ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ Hnum thongdang ก็ เหลือเป็นเปอร์เซ็นต์ที่เป็นยางแห้งก็คือ สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าว่าเขาไปทำเทียม แปดเปอร์เซ็นต์ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของแปดกรัมของน้ำยางเนี่ย มันก็จะไปเหลืออยู่ประมาณสามสิบกว่าๆประมาณสามสิบห้า สามสิบหกประมาณนั้น ไอ้เรื่องเรื่องเปอร์เซ็นต์น้ำยางเนี่ยเดี๋ยวค่อยมาคุยกันมันยาวมากเพราะเรื่องนี้มันสำคัญแต่ถ้าว่าคุณเอาพาราไว้ไปใช้แล้วเนี่ย และเปอร์เซ็นต์มันลดเนี่ยลองเปลี่ยนร้านดู ลองเปลี่ยนหลายๆร้านแล้วก็ไม่ต้องโม้ก็มากนะว่าคุณใช้อะไรมาเพราะก็ตีเป็นยาเร่งหมดแหละแต่ว่ายางมันออก ยางไอ้ที่ต้นเท่าเท่าแขนนะนะ ยางที่ต้นเท่าเท่าแขน กรีดหน้าสั้นๆเล็กๆพอเพราะยางพวกนี้ถ้ากรีดครึ่งต้นหรือว่าเกินครึ่งต้นตายแน่นอน หรือว่าถ้าว่าไม่จำเป็นนะนะเว้นไว้ก่อนให้มันใหญ่ก่อนถึงจะกรีดให้ไปกรีดต้นที่ว่าถ้าตอนนี้ประมาณ ห้าสิบหกสิบ เซนรอบต้นเนี่ย ไปเปิดพวกนั้นก่อน อ่าแล้วก็ต้นที่ว่าตายนึ่งเนี่ย ต้นที่ตายนึ่งก็คือทิ้งไว้เลยแต่ต้นที่ออกหัวออกท้ายเนี่ยมันกำลัง จะตายนึ่งเนี่ยเอาพาราไว้ไปคุ้นคูมันมันจะเอ่อมันจะไม่ได้ แต่ถ้าว่าการตายนึ่งพูดเรื่องการตายนึ่งนิดหนึ่ง การตายนึ่งมันก็เหมือนกับโรคมะเร็งกันเอง ถ้าไม่รักษา ไม่บำรุง ตายแน่นอน แต่ถ้าว่ายังรักษายังบำรุง มันไม่ตายถึงเคล็ดลับเคล็ดลับ ในการบำรุง ยางพื้นคูเนี่ยมันมีเคล็ดลับอยู่มันจะใช้กับปาราไว้นี่แหละแต่มันทาไม่เหมือนเพื่อน ก็ถามทางเพจ Hnum thongdang มาได้ สั่ง Hnum thongdang แล้วก็ถามได้ว่าทำอย่างไร มันคือเคล็ดลับตัวนี้มันสามารถคุ้นคูได้แต่ไม่ใช่ทาปกติ แต่พวกนี้คือทาสิบห้าวันครั้งเพราะการที่ว่าเราทาเพื่อคุ้นคูเนี่ยมันได้เพียงแค่สิบห้าวันครั้งมันต้องคุ้นคูอีกครั้งหนึ่งมันจะต้องอยู่อย่างเนี้ย และมันจะไม่ตายมันจะได้น้ำยางเพิ่มแต่เมื่อไหร่ที่คุณหยุดใช้มันก็ตายนึ่งได้เพราะบางทีรากมันเสียไปแล้วเชื้อรามันจับรากไปแล้ว แต่ โอเค คลิปนี้ก็ ขออนุญาต กินกาแฟต่อ แล้วก็ หลายคนก็ไปกรีดยางแต่หลายคนก็เหมือน Hnum thongdang ก็รับมีดกรีดยางต่อ <laughs>